ชวนมาดูเฉยๆครับ
ความเรียบร้อยครับ
เริ่มรับยัง ครับ มาชมครับ คราวที่แล้วก็ไม่ได้มาเลยครับ
เราไม่เป็นไรท่านอยู่สังขบุรีเห็น
ครับเมื่อวานเลยครับ
ภาพเลย เป็นน้ำหนัก
ก็ ครับ น่ากลัวฮะน่ากลัวผมว่าสังขบุรีเนี่ย มันหน้าด่านแบบนี้อันนี้หน้าด่านแล้วเหมือน
ดีแล้วเพราะว่า
กับการล็อกนะ
ในคณะสงฆ์ก็รวมคนส่งไม่ได้
ครับ
ส่งทะเบียน
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านเจริญเกียรติ ซึ่ง เราก็ มีความคุ้นเคยกับท่านเป็นอย่างดีนะ แล้วก็ท่านนายอำเภอพนมทวน ท่านวันชัย ศรีวงศ์ญาตินำพอ สาธุชน ก็สบายใจนะท่านเรียนเพิ่มนะ รออยู่
พระสงฆ์ทุกรูปทุกคนทุกท่าน ได้ มาร่วม
นะครับจำนวน 26 คนนะครับ แล้วก็รวมแล้วทั้งหมดนะครับมีคนไข้อยู่ในระหว่างการรักษาทั้งหมดนะครับณปัจจุบันท้องถิ่นนะครับได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์อะไรเตรียมพร้อมรองรับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันนี้นะครับ
พระคุณท่านเจ้าคณะ จังหวัดและ พระเดชพระคุณทุกรูปนะครับท่านนายอำเภอพนมทวน ท่าน ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ ผู้เข้าร่วม กิจกรรมในวันนี้ทุกคนนะครับก็ต้อง ก่อนอื่นนะครับต้องกราบ ขอบพระคุณนะครับและก็ซึ้งใน เมตตาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะจังหวัดและก็คณะสงฆ์ ทุกรูปเลยนะครับในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่ ให้ความเมตตานะครับเป็นส่วนหนึ่งในการ ที่จะช่วย จังหวัดกาญจนบุรีในการที่จะแก้ไข ปัญหาความเดือดร้อนนะครับซึ่ง ในครั้งนี้นั้น เมื่อก่อนนี้เราเคย พนมตนนะครับจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่า กาญจนบุรีนั้นโควิดคนติดยากนะครับ เพราะว่าสภาพภูมิอากาศนะครับมีอากาศร้อนเรามีกระชายมีเครื่องเทศที่อาหารที่กินแล้วป้องกันนะครับแต่ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่าสถานการณ์ มัน จากภูมิประเทศหรือว่าอาหารของเรานั้นก็คงจะกันไม่ค่อยอยู่นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ ทั้งโลกนะครับแล้วก็ภายในประเทศไทยนะค่อนข้างจะรุนแรงนะครับก็เรียนว่า เมื่อเช้านะครับมีข่าวนะครับมีก็ดูจากข่าวก็ทราบว่า ใน สถานการณ์ใน เมืองหลวงในกทมนะครับก็ถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับแล้วก็คิดว่า ในประมาณปลายเดือนนี้แล้วก็ในเดือนกันยายนนะครับสถานการณ์ก็ค่อยๆลดลงนะครับก็จะมีประกาศในการผ่อนคลายอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่า ย้อนกลับมาดูที่กาญจนบุรีนั้นก็คงเช่นเดียวกันนะครับจากสถิติ ผู้ติดเชื้อ เมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับเรามีการลุยเข้าไปใน โรงงานอุตสาหกรรมนะครับเพื่อที่ว่าเรามีการทำความเข้าใจกับโรงงานอุตสาหกรรมใหม่นะครับว่าการที่จะเก็บตัวเลขหรือว่าปกปิดผู้ติดเชื้อเอาไว้นะครับเกรงว่าจะถูก โรงงานจะถูกปิดนะครับก็อาจจะเป็นทำให้สถานการณ์นั้นยิ่งบานปลายและรุนแรงแล้วก็ยืดเยื้อยิ่งขึ้นนะครับก็เรียกว่าไม่ต้องกลัวนะครับยังไง ได้ข่าวอย่างนี้ได้ข่าวจากพี่น้องประชาชนผู้ว่าก็ปิดอยู่แล้วครับแต่ปิดนั้นนะครับ ควรจะไม่ต้องปิดนานนักนะครับถ้าหากพวกเราร่วมมือกัน ค้นออกมาเลยคุยออกมาเลยนะครับไป โรงงานไหนที่จะติดเยอะนะครับก็ทาง ท่ามะกาก็เยอะนะครับเยอะมากแล้วก็ในเขตอำเภอเมืองก็มี พนมทวนก็ไม่ค่อยจะมีนะครับต่อไปก็ เรียนว่าเราก็มีการแก้ไขปัญหานี้ด้วยกัน นะครับ ตอนนี้ก็จนถึงณวันนี้ ในเรื่องโรงงานต่างๆนั้นรู้สึกว่าเราจะควบคุมได้แล้วทั้งหมดนะครับว่า คงจะไม่มี โรงงานไหนที่ทะลุขึ้นมาแล้วก็เป็นเหตุในการปิดไปทั่วบ้านทั่วเมืองคงจะไม่มีเพราะทุกโรงงานตระหนักหมดแล้วนะครับ ก็สถานการณ์ของกทมเช่นกันนะครับ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ เราค่อนข้างเป็นห่วงกังวลนะครับก็เนื่องจากว่าจังหวัดของเราเป็นจังหวัดชายแดนนะครับซึ่ง ใกล้กับ เมียนมานะครับแล้วก็ถ้าหากเป็นศึกสงครามเนี่ยนะครับ เมืองกาญจนบุรีเราก็เป็นเมืองหน้าด่านมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ในสงครามโลกนะครับตอนนี้เรียกว่าสงครามโลกนะฮะก็
การโรงพยาบาลเจ้าคุณไพบูลย์ได้มา สรุปการสถานการณ์ในปัจจุบัน
หลายอย่างนะครับในการนำ เครื่องมือเครื่องไม้ทางการแพทย์หรือว่า ในเรื่องหยูกยาแล้วก็ขอความร่วมมือมาแล้วก็ให้โดยมนุษยธรรมไปตลอดนะครับ ก็เรียนว่าตอนนี้ที่น่าห่วงก็คือที่สังขบุรีอย่างที่ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะจังหวัดได้เรียนได้กล่าวให้พวกเราฟังนะครับว่า ตรงนั้นจะรุนแรงเพราะตอนนี้เมื่อวานผมไปดูนะครับ แก้ไขปัญหานี้ได้เนี่ยต้องแยกแยะผู้ติดเชื้อออกจาก คนที่ยังไม่ติดเชื้อให้ได้ โดยตรงนะครับ ถ้าในเมืองธรรมดานะครับอย่างเช่นในกลางเมืองเนี่ย นะครับ บวกเรายังไล่เขากลับบ้านไปก่อนแล้วก็บอกว่าให้ home isolation นะครับให้อยู่กับบ้านแล้วก็รักษาตามอาการรอการตรวจยืนยันเราทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้มันแพร่กระจายหมดแล้ว บางคนแล้วผิดเทสบุญของคนที่ได้มานอนนะครับแต่ผมไม่ขอนอนนะครับ ท่านอดีตแล้วผู้อาจจะมานอน <laughs> ก็เพราะว่าอยู่ในร่มในเงาของ เมตตาธรรมของ บวรพุทธศาสนานะครับซึ่ง ท่านในอำเภอท่านก็ จริงๆแล้วท่านอยู่กับผมมาตั้งแต่สมัยอยู่กรมนะครับผมเป็นผู้อำนวยการสำนักท่านก็เป็นหัวหน้างานหัวหน้าฝ่ายนะครับซึ่งก็คุ้นเคยกันดีแล้วผมมั่นใจว่าท่านอำเภอก็จะดูแลพี่น้องประชาชนได้ เป็นอย่างดีนะครับ ท่าน เจ้าคณะจังหวัดไม่ต้องห่วงครับก็ ถ้าพูดมากก็จบไม่ลงนะครับผมก็ขอกราบและขอบพระคุณทางคณะมารับการด้วยครับผม
ท่านไม่ว่าจะเป็นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดผ่านทางท่านสจ.มีอาหารกลางวันมาเลี้ยงช่างทุกมื้อ นะครับท่านสส
ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโรงฮะเชิญนำเลยครับ
ผู้ขับเคี่ยวเลยนะ ไปบอล
ก็เรียนเชิญหัวหน้าส่วนด้วยนะฮะเยี่ยมชมเดินตามผู้ว่าเลยครับเยี่ยมชมในส่วน
ให้ทั้งหมดฝั่ง
ส่วนลูกชาย ครับเดี๋ยวให้สองฝั่ง
มี อะไรบล็อกให้
ฝั่ง ทั้งสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ไม่เป็นไร
มันมี
เดินทะลุออกไป ห้องอาหาร
คือตอนนี้เนื่องจาก
ที่เราเตรียมไว้ให้
สถานการณ์มันจุดสูงสุดแล้วแล้วมันจะ
มี น้ำดื่ม
ค่อยๆลดลงลดลง
นะครับ
อันนี้มันอาจจะไม่เต็ม
ก็ จุด
แต่
เป็น
ถ้าเราสามารถ
จุดบริเวณ นะครับที่สำหรับ
เอาไอ้คนที่พักอย่างสังขบุรีได้แล้วติดเชื้อปุ๊บ
ของแพทย์ในการ ดูแลผู้ป่วย
เจอปั๊บเนี่ยมาพักคอยเลยเนี่ย
ที่มาพักผ่อนที่นี่นะครับ
มันจะไม่เข้าใกล้ ครอบครัว นะให้มาอยู่เลยผมว่าดีมันห่างจากครอบครัวไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวก็ติดอีก
ได้ครับ
พอตรวจยืนยันเจอค่อยเอามาเนี่ยไอ้คนในครอบครัวก็ติดอีกแล้วอะไรเงี้ย ผมว่าน่าอาจจะลอง
ครับ
นั่นดู
มันมีน้ำดื่มเลย
เดี๋ยวมีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะครับเวลาซัก
เครื่องซักผ้านี้
มีวงจรปิดด้วย
สองแบบ มีครับมีครับเนี่ยครับ
นี่ครับ มีวงจรปิดแล้วก็มี
ยองหยดสิ
เพราะผมจะขอให้ทางพระได้แสดงธรรมบ้าง ฝึกให้เขานั่งสมาธิบ้างสวดมนต์ไหว้พระบ้าง
แล้วพระทำไง
นะ
เอา
คือส่ง
วิดีโอคอลเข้ามา
ทาง
ทำคอเข้ามาครับ
ทาง ทีมาติด
ครับ
ไวไฟครับ
นึกว่าเอาพระ
ไวไฟครับ
ที่แรกท่านจะมานะที่ตั้งพลาสติกไงท่านจะขึ้นไปบนนั้นผมหลวงพ่อเป็นคุ้ม
นี่ครับน้ำเป็นทิ้งเครื่องกรอง
เราก็จะมีเอาให้เขาตักที่นี่เลย
นี้ขยะติดเชื้อทางนี้ครับขยะอันนี้เป็นถังขยะ
แล้วเอาไปกำจัดที่
ไม่พอบริษัท
ไปทำกิจการรับกำจัดขยะติดเชื้อน่าจะโอเคนะผมว่านะ
แต่ที่นี่จะน้อยหน่อย
แต่
แยกเป็นกล่องเป็นกล่องข้าวเป็นกึ่งล็อกล็อกล็อก กินแล้วล้างเอง แล้วเอามาเทใส่หม้อแล้วตักมีคนตักให้ ครับเพื่อที่จะลดขยะทุกขั้นตอน
อาหารใครทำ
อาหารก็มีผู้รับจ้างทำนะครับ
อ๋อ ดูแค่
อันนี้ผู้ชายอันนี้ผู้หญิง
เหมือนกันแหละเหมือนกันแหละ
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนก็เรียบร้อย